สวัสดีครับสวนบ้านน้อยครับผม ไม้เก่าเศษไม้จะจัดการยังไง ให้มีค่ามากกว่าการเผา ลองดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพื่อเป็นไอเดียในการทำครับผม นี่คือเศษไม้นะครับเป็นเศษไม้จากแปลงผักเก่านะครับซึ่งผมทำแปลงผักแบบยกนะครับ แล้วทีนี้ใช้งานผ่านไปสักประมาณ2ปีนะครับ จากโรงเรือน2โรงเรือนนี้แหละครับ ใช้งานไปประมาณสัก2ปีเริ่มผุพังนะครับก็เลยต้องรื้อจำเป็นต้องรื้อนะครับ พอรื้อเสร็จปุ๊บ ไม้ที่ เอามาทำนะครับมันค่อนข้างจะใช้ไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ มันเริ่มพังแล้วก็เลยต้องรื้อพอรื้อเสร็จก็ไปกองไว้นะครับ ก็เลยเปลี่ยน จากโครงไม้ไผ่เป็นโครงเหล็กนะครับ โดยความคาดหมายว่าจะมีอายุการใช้งานมากกว่าไม้ไผ่ 2-3 เท่าขึ้นไปนะครับ นะก็เลยเปลี่ยนนะครับก็เลยเศษไม้ก็ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ทีนี้จะมาทำยังไงนะครับผม อันนี้เป็นลักษณะของไอตัววงบ่อซีเมนต์นะครับ วงบ่อซีเมนต์ ผมก็จะเอามาตัดใส่ประมาณนี้นะครับ วงบ่อซีเมนต์ตรงนี้เป็นวงบ่อซีเมนต์ที่ผมปลูก ผักบุ้งจีนเก่านะครับซึ่งจะมีดินอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ ตัดไม้ใส่นะครับตัดไม้ใส่ทับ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 ลงไปประมาณหนึ่งนะครับผม แล้วก็ทีนี้ก็จะเอาดินกลบนะครับดินกลบแล้วก็ผสมดิน ด้านบนใหม่นะครับ ผสมดินด้านบนใหม่นะครับ ซึ่งดินมันก็จะกลบตัว ไม้พวกนี้นะครับ ซึ่งไม้เนี่ยจะมีประโยชน์ ในด้านของเพิ่มอากาศนะครับเพิ่มช่องอากาศ ในดินด้านล่างนะครับถ้าเกิดเราปลูกลักษณะของต้นไม้ที่ มีรากค่อนข้างลึกเนี่ยอย่างเช่นมะนาว ที่ปลูกในวงบ่อนะครับก็รากเขาก็จะชอนไชได้ค่อนข้างดีนะครับมีอากาศในดิน มีความชื้นไม้จะเก็บความชื้นได้ดีนะครับแล้วก็ เป็นตัวที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ต่างๆด้วยนะครับผม ก็จะตัดใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเอาดินถมทับ แล้วก็ปรุงดินด้านบนใหม่นะครับ ทีนี้มาดูของตัว วงบ่อใหม่นะครับวงบ่อใหม่ที่ ย้ายมาจากที่อื่นนะครับแล้วทีนี้ ยังไม่มีดินก็คือผมก็จะใส่ ไม้ลงไปเลยครับ ไม้เศษๆที่เรามีนะครับก็ใส่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ กองใหญ่ๆเราสามารถ ใส่ลงไปได้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็จะเอาดินทับจะเอาฟางเอาแล้วก็ผสมดินใส่ใหม่ ประมาณนี้นะครับ ผสมดินใส่ใหม่ประมาณนี้นะครับผสมดินผสมปุ๋ยคอก นะครับแล้วเบื้องต้นผมก็จะทำการปลูกตัว พวกผักประเภทผักพวกพืชอายุสั้นก่อนนะครับเพื่อเป็นการ ปรับปรุงดินนะครับ เพื่อเป็นการปรับปรุงดินด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการปลูกผักเนี่ยเราจะทำการรดน้ำอยู่ทุกวันนะครับ มันจะทำให้จุลินทรีย์ทำงานได้ค่อนข้างดี นะครับ ดินก็จะดีตามไปด้วยนะครับ แล้วที่เหลือเราก็จะปลูก ไม้ ผลระดับกลางอย่างเช่นมะนาวเลมอนก็ได้นะครับผมนี่คือ ตัวอย่างการปลูกผัก ครับผม